สวัสดีครับวันนี้นำเสนอ ถนนคอนกรีตนะครับรอบบ้านนะครับรอบบ้านเส้นนอกบ้านสวนนะครับเนาะ รอมา หลาย หลายหลายเวลาแล้วนะครับเนาะ บ้านนี้เพิ่นก็ได้มา เฮ็ดมาแปลงให้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆภาคส่วนเนาะ หลายๆภาคส่วนที่ รวมแรงรวมใจกันนะครับ มารวมมาทำทั้งสถานงบประมาณทั้งอบต ทั้ง สบตทั้งไทยบ้านในเมืองคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะสร้างนะครับสร้างผู้ผู้ก่อสร้าง นะครับ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกส่วนนะครับเนาะที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆภาคส่วนละ ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นมาเฮ็ดทาง คอนกรีตนะครับขนาด มาตรฐานนะครับมาตรฐานเลยนะ ก็คงเขา มาได้สะดวกสบายละบัดนี้นะครับเนาะ สะดวกสบาย แล้วมากขึ้นหน้าฝนจะต้องลำบากนะว่าน้ำมันกัดเซาะน้ำมันไหลแห้งนะครับเนาะ บัดนี้สร้างเพิ่นก็ได้เฮ็ดไปแล้วเบี่ยงหนึ่ง นั่งอยู่เบี่ยงหนึ่งบัดนี้นะ มื้อนี้เพิ่นก็จะมาเทฟังทั้งด้าน ด้านขวามือของผมนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับเพิ่นสิเทเพิ่นก็โค้งไว้แล้วนะครับอีกอีกทางด้านซ้ายมือนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เริ่มมาเทได้แล้วทางด้านทางซีกขวานะครับ เป็นทางที่ ขนาดกว้างแปดเมตรเลยนะครับสวยงาม นะครับมั่นคงนะครับถึงขอบคุณ ทางพี่น้องสร้างทั้งบ้าน บ้านโคกงนะครับเนาะ คณะสร้างคนก็อยู่โคกงนะครับพี่น้องบ้านเฮาแหละครับโคกงครับโคกงน้ำผานะครับเนาะเพิ่นสร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานให้ก็ได้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับยินดีมีแห้งครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้เพิ่นก็สิลงทางด้านซีกนี้นะครับเนาะ เป็นทางออกทางไปบ้านพลงามนะครับเนาะ พี่น้องทางโคกงคำพระเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นสร้างนะครับเนาะมาเฮ็ดก่อสร้างอย่างนี้ฮะ ที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คงพี่น้องไทบ้านเฮาก็สิได้เที่ยวเขาออกสบายแล้วครับ เที่ยวเขาออกสบายไปมาสะดวกนะครับเนาะ ยินดีนำนะครับพี่น้องนะ ยินดีนำหลายๆนะขอบคุณทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับ ซอยการสั่งสรรพัฒนาดัดแปลงไปนะครับเนาะ ก็จะมาเชื่อมต่อกันสามแยกนะครับสามแยกนี่บัดนี้ นะครับทางเก่าทางแก่เฮานะครับ มันก็จะมาเชื่อมจอดกันนี้นะครับมาเชื่อมจอดกันนี้ นะครับเนาะแต่ยังสิเข้ามาแก้ปัญหาคือตรงมุมนี้นะครับเนาะ มุมนี้คิดว่าช่วงจะได้จัดการแก้ปัญหาอยู่ครับมุมนี้เพราะมันเป็น ทางเหลี่ยมตัวนี้มันโค้งมากก็สิบ่สะดวกปานใดนะครับ กับมุมตรงนี้นะครับเนาะมันบ่ทันฮอดทันถึงนะครับ มุมโค้งตรงนี้มันก็บ่ฮอดบ่ถึงนะครับมันยังเป็นเศษเป็นเหลืออยู่นี่อยู่ ก็คงจะต้องได้ฝากให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเด้อจะได้ดัดแปลงส่วนนี้อยู่นี่ เพราะว่าเป็นมุมหักโค้งตรงนี้มันยังว่างนะครับน้ำมันว่างอยู่นะครับเพราะว่าพื้นที่ก่อสร้างจริงๆมันก็อยู่มีแค่นี้นะครับนี่มีแค่นี้ มันก็บ่คุ้มไปฮอดไหลทางนะครับเนาะ ไหลทางส่วนนี้มันบ่คุ้มไปนะครับเนาะยังเศษยังเหลืออยู่ ก็คงจะต้องหางบประมาณเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม นะครับกับมุมหักตรงนี้นะครับเนาะ มุมหักตรงนี้ก็เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมตรงนี้นะครับมันก็คือสิบ่สะดวก อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับนอกจากตรงนี้ต้องฝากนะครับฝาก ผู้รับผิดชอบนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ช่วยแก้ไขนะครับเด้อ เอาครับเอา ขอบคุณแล้วครับพี่น้องครับอ่ะ เพิ่นมาเท นะครับใน รถผสมโม่ปูนมาเทแล้วตรงนี้นะครับเด้อ อ่ะ นี่สวัสดีครับผม <laughs> นะครับนายช่างคนควบคุมงานนะครับนอกคนมาดูงาน จากกองช่างอบตหนองขุ่นใหญ่นะครับ เอ่อ นายช่างจากกองช่างอบตหนองขุ่นใหญ่กันมาดูแลควบคุมงานนะครับเนาะ อบตหนองขุ่นใหญ่นะครับ อ่า อันนี้ครับ เพิ่นเทเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่า ให้ช่างจากของช่างคนนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมมัตนาครับ โอ้เดี๋ยวทางดีแล้วบ้านนี่ อย่างหนาเลยของช่าง ขอบคุณอะไรครับนายช่างครับ <laughs> ทุกปีก็ฝนตกมากยากจะน้อยแล้วครับบัดบัดนี้หายห่วงแล้วบัดนี้
เนี่ยก็ได้หาเม็ดน้ำกับเลยกวางเลย
อ๋อครับผมอันนี้แปดเพื่อหาอันนี้แปดเมตรเนาะ
หาเม็ดครับ
โอ้ที่เอาหาเมตร โอ้เดี๋ยวหาเมตรนะครับทางกว้างหาเมตรนะครับเด้อ
แล้วเพิ่นเพิ่นเทเทมาแล้วมื้อนี้แหละครับเพิ่นว่า
ครับครับผมอ๋อครับผม ทางนายช่างอบตเพิ่นมาคุมงานนะครับ เป็นว่าทางนี้ ทางนี้กว้างหาเมตรนะครับหอดแปด ทางกว้างหาเมตร
กันเอาสแตนคูณลงมาไทยนะกัน
เพิ่นเราติเทให้แล้วมื้อนี้นะครับเนาะ อืม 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 อ๋อครับเป็นรถหินก็มานะครับด้วย เพิ่นเทหินน้ำนะครับ เรื่องหินนี่ก็แปลงทางนึงนะครับอันนี้ส่วนนี้คือคอนกรีต นะครับโอ้ มุมนี้สร้างคนว่าจะลงเอายางมาลงใส่ให้พอได้ แก้ขัดนะครับมุมนี้เพราะว่าเป็นเป็นยางมาลง นะครับนิดนิดนึง ส่วนมุมพุ่นมันจะเป็นลูกลังมาลงครับ มุมแก่ทั้งฝ่ายแดงๆนะครับแทงกันจะเอาเป็นลูกลังมาลงให้เอา เป็นความกว้างห้าเมตรนะครับ ไหลถนนห้าเมตร นะครับเนาะ มือนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดให้มันแล้วมือนี้ครับ เฮ็ดให้แล้วมือนี้เลยนะครับโครงการเพิ่นว่า วันนี้ก็จะเทให้หมดให้เกลี้ยงให้เสร็จวันนี้ นะครับส่วนนี้เพิ่นก็มาลงตาข่ายลวดไว้แล้วเล็กไว้แล้วนะครับ ก็มีนายช่างอบตเพิ่นมาควบคุมดูแลงานอยู่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับเด้อพี่น้อง ครับผมครับครับขอบคุณหลายๆครับ เครื่องรถโม่รถโม่ปูน นะครับก็ ไหลเข้ามานะครับเป็นเครื่องจักรกล การก่อสร้างนะครับเนาะ เครื่องจักรกลก่อสร้างก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นโม่ปูนมาเท นะครับมาเทโอ้ เป็นรถรุ่นนี้นะครับเนาะ เครื่องโม่ปูนรถโม่ปูน นะครับโอเคนะครับ เป็นทางถนนเส้น ทิศใต้บ้านนะครับทิศใต้บ้านทางสวนทางสวนวิทย์นะครับทางออกไปพ้นงามนะครับของหนองขุ่นหมู่เจ็ดนะครับเด้อ เป็นหนองขุ่นหมู่เจ็ดตำบลหนองขุ่นในอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือจุดงาน นะจุดหน้างานอยู่ที่ บ้านหนองขุ่นหมู่เจ็ดตำบลหนองขุ่นในอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือจุดหน้างานนะครับเด้อ นายช่างเพิ่นก็มาควบคุมดูแลงานนะครับเนาะ เพิ่นว่าจะเซตให้มือนี้นะครับเพิ่นมาเทไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ ครับ มาเบิ่งงานน้ำเพิ่นครับ ผมมีเวียกอีกก็ไปยืนเฝ้าเพิ่น ไม่มีเวียกมีงานก็มายืนเฝ้ารองานนะครับเด้อ อืม ดำอยู่ครับ อันนี้คือนายช่างเพิ่นนะครับ เป็นนายช่างเพิ่นมาดูแลงานนะครับควบคุมงานก่อสร้างนะครับเนาะ นายช่างจากกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขุ่นใหญ่นะครับ หน้างานนี่ก็คือตำอยู่บ้านหนองขุ่นหมู่เจ็ด ตำบลหนองขุ่นในอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้คือบริเวณก่อสร้างงานนะครับเด้อ อืม อันนี้เบิดโอ้ อ่า สงสัยเป็นการตรวจสอบงานนะครับเนาะ เป็นงานการตรวจสอบคุณภาพของปูนของนะครับเนาะว่ามันจะมีได้มาตรฐานส่ำใดนะครับเนาะอุปกรณ์เครื่องมือชิ้นนี้ก็ได้นะครับเนาะ เข้าใจว่าจังซั่นนะครับ โอเคนะครับเนาะ โอ้หลาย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  อันนี้คือ นายช่างนะครับนายช่างนะครับเนาะ ช่างหัวหน้างานเพิ่นนะครับ หัวหน้างานเพิ่นนะครับ กวดขึ้นนอนนอนกวดลงข่อยบัดที่ <laughs> อ่าไปไล่กันไปเออ เป็นเทคนิควิธีการใส่ลูกใส่เล็กกิ้งนะครับกิ้ง เล็กกิ้งไล่ขึ้นไป นะครับหน้างานก็สิได้เสมอ โอ้นี่คือวิธีการนะครับวิธีการ วิธีการของเห็ดของสร้างกันนะครับเป็นเครื่องมือพื้นๆนะครับเป็นเครื่องมือพื้นๆ จึงต่างต่างจากเครื่องมือที่ใหญ่ๆเขาเจ้านะครับเนาะ อ่าฮะ ครับผมครับคุณอะไรผมขอบคุณครับครับครับขอบคุณหลายครับเด้อขอบคุณหลายครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายครับ นี่ตีนพักผ่อนละ โอ้ อันนี้ของจิตการุณอ๋อ เป็นเป็นรถของดินจากจิตการุณ โอ้ โอ้ อืม สวยงามครับสวยงาม เห็นแล้วสวยงาม นายสร้างเพิ่นจากบ้านโคกง เออ อ่าเม็ด เม็ด เบิ่ง วิธีการเทของเพิ่นนะครับมาดู ผมก็บ่เคยเห็นนะครับก็เลยขอ อนุญาตนะครับถ่ายวิธีการทำ วิธีการทำงานวิธีการเทปูนมันเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ เอ่อบ่เคยเห็นเฮ็ดมีแต่ใช้เที่ยวไปเที่ยวมาซื่อๆแต่บ่เคยเห็นวิธีเฮ็ด บ่เคยเห็นวิธีเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดนะครับอันนี้ถ่ายทำให้เห็นนะครับการเฮ็ดทาง คอนกรีตนำบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใด เพิ่นมีตาข่าย ลวด มีรถดำมาเทปูนลงก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละครับหินหลายนะครับหินหลายแน่นหนาถาวรนะครับที่ถามความเห็นผม เอานะครับเนาะ อืม อืม อันนี้คือเทคนิควิธีการทำ ผมก็บ่เคยเห็น บ่เคยเบิ่งนะครับนี่มาเบิ่งขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตช่างเพิ่นนะครับอยากเบิ่งจังซี่ดอกครับ อยากเบิ่งอยากเห็นนะครับพอได้ ถ่ายภาพถ่ายหยังพอได้ไปเบิ่งไปเห็นแหน่ให้ลูกหลานพี่น้องเพิ่นเห็นนำนำแหน่นำผมแหน่ซั่นดอกผมบ่เคยเห็น อยากเบิ่งนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับเออการทำทาง เป็นเทแบบนี้นะครับเป็นจังซี่แหละ เคยได้เที่ยวไปเที่ยวมาประเทศจังไดแน่นะครับเนาะ นะครับ อืม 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 มาเบิ่งเพิ่น เทเพิ่นก็ดึงเพิ่นสิดึงเหล็กขึ้นนำให้เหล็กมันฟู โอ้เหล็ก ตะข่ายมันก็สิดึงขึ้นให้มันสูงขึ้น คือจะให้ตะข่ายมันอยู่ในกลางๆปูนทำนองนี้มั้งนี่เออแม่นแม่นครับ มันโยงขึ้นให้โอ้นะครับ มันให้ตะข่ายดึงขึ้นเหล็กดึงขึ้นมา อันนี้เป็นเหล็กกิ้งเหล็กกิ้งให้นาดินเสมอกัน ให้นางานเสมอกัน มันมีความชำนาญในการทำงานนะครับเนาะ ความชำนาญ อันนั้นคืองานเฮ็ดมาแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดมื้อนี้เพิ่นว่าเฮ็ดมันแล้วมื้อนี้นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อคงสิได้ใช้ปกติ ก็จะเอาลูกรังมาไหลมาเฮ็ดเลาะเลาะทางนะครับเนาะโอเค ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเพื่อเบิ่งได้เห็น ว่ามีหยังเบื้องหลังนะครับ บ่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหยังดอกก็ไปเฮ็ดภาพให้พอได้เห็นในเบื้องนี้นะครับ เป็นที่ระลึกนะว่าได้เบิ่งนะโอ้เพิ่น ได้เฮ็ดทางให้นะครับ เพิ่นได้เฮ็ดทางให้ ก็มีความยินดีกับพี่น้องนะครับและน้องคุณเฮา ได้ใช้ทางเส้นนี้สะดวกสบายแล้วนะครับเป็นคอนกรีตคงใช้ไปอีกหลายปีนะครับเนาะ ว่าแต่สำรวจซ่อมก็ต้องคงอีกคงอีกหลายปีนะครับเนาะ อีกหลายปีอันนี้ที่งานก็คือที่น้องคุณหมู่เจ็ดนะครับ น้องคุณหมู่เจ็ดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดคณะสร้างคนกระจาไก่บ้านโคกโค้งคำพระนะครับเด้อว่าอย่างที่ บ้านโคกโค้งคำพระคนนะครับทั้ง พี่น้องทั้งคนนะครับมาเฮ็ดเป็นสร้าง ลงมือเฮ็ดกันแล้วนะครับเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ โอ้นะครับเนาะอ่าอ่า อ่า อืม อ่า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  อืม ใส่การ เป็นรถโม่ปูนบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนเป็นโม่แรงปูนให้เอาหมุนกรอกกรอก แต่ก่อนที่แต่ก่อนนะครับเป็นเป็นแนวโม่หมุนหมุนหมุนเฮ็ดเองแรงงานคน คุมื้อมี ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะ อีกระดับหนึ่ง ผมเองก็เคยไปเฮ็ดงานปูนงานก่อสร้างอยู่นำ โรงเรียนอยู่ครับไปเฮ็ดนำเขาเจ้าเป็นลูกน้องเขาเจ้า ตอนเรียนจบใหม่ๆบ่ทันทำงานนะครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้หินหลายเลยครับหินหลาย หินหลายหินหลาย นายแข็งแรงนะครับเนาะ นายแข็งแรงหินหลายขนาดครับ หินหลายหินหลาย อืม อืม อ่ารถนี่หมดแล้วรถนี่นะครับ เอารถหนึ่งนี่ก็จะได้ประมาณ อันนี้นะครับรถหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับเด้อ ต่อรถ ประมาณจักเม็ดนะครับ เอากาวกันแล้วกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือในงานต่อรถ อืม ยิงกินโน่นพ่อใหญ่ในห้องก็ได้ โอ้ครับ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  สร้างคนก็มีอยู่หาคนนะครับ คณะสร้างคนอยู่หาคน อืม อืม เลยกิ่งคนก็เครื่องก็กวดกวดให้มัน ได้ถึง คนนี้เอา เล็กกิ่ง เล็กกิ่งไปนำ ให้หน้างานเสมอกันโอ้ครับง่ายขึ้นบ่มันเอาเขียงบ่มันเอา อันมากวดกวดขึ้นแต่เก่า แต่ก่อนนี่กาเอา อันนี้ใส่กิ่งเลยบัด นายสร้างกันว่าเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้นะครับเพิ่นรับงานหลายหม้องมื้ออื่นจะไปทางกกตาลดงบังพุ่นมื้อนี้สิเฮ็ดให้มันแล้วนะครับเด้อ ก็คงสิได้แล้วมื้อนี้นะครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิใส่ เกียงยามไม้ มาทำหนาให้มันเสมออีกเทื่อนึงนะครับมันกวดกวดกวด อืม เป็นเป็นฝีมือเป็นงานฝีมือเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำ นะครับกวดเพื่อให้ หน้างานมันเสมอกันสวยงามเรียบๆนะครับเนาะ เพิ่นใช้วิธีกวดแนวนี้นะครับ มาเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ พวกเรามีแต่เที่ยวสิเฮ็ดบ่เป็นบ่บ่เคยเบิ่ง ผมจะเที่ยวแต่เพิ่น มื้อนี้มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด พวกเฮาจะเที่ยวอย่างเดียว
ไปพุ่น
อ๋อเพิ่นเอาปาด
ที่แล้วแล้วแท้
นานนะ
เอาแบบนี้ละ
อืม ดีครับดีดี
จะเดี๋ยวเดี๋ยวกำด่าง
อ่า อ่า เฮ็ดอยู่ประจำนะครับมันว่า อ่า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  ความกว้างห้าเมตรข้างละสองเมตรห้าสิบโอ้ครับครับ เป็นความความกว้างของผิวจราจรมันเฮ็ดไว้ห้าเมตรนะพี่น้องเอ้ย
ไปใส่บ่ถึง
ห้าเมตร
ยังไปใส่ ยัง
อ่า ความกว้างห้าเมตร
บ่ถึง
โอ้นะครับ
น้ำให้พี่ให้บ่เด่น
อืม
ไว้แห้งยางเจ็ดสิบปู
นี่นี่มองเดี๋ยวมันบ่ต้องสูงดอกเพราะทำนั่นแหละ เออบอกไปสั่น
พี่น้องทางโคกกงนะครับ พี่น้องโคกกงมันมาเฮ็ดงาน
ไม่นะทำงานทำเป็นนะครับ
<laughs>
โอ้ยเรา
อ่าครับผมครับผม บอกน้องหัวมวนเล่นไปน้ำนะครับพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานดีดี นะครับ เพิ่นยังเฮ็ดงานนำลูกนำหลานได้สำบายอยู่พ่อใหญ่ก็ได้ สร้างเพิ่นก็ มีบ้านโคกงกับบ้านเล่าน้อยนะครับมาเฮ็ดนำกันนะครับว่ามันอยู่บ้านเดียว ก็สร้างมันก็จากบ้านโคกงแน่บ้านเล่าน้อยแน่นะครับเพิ่นมาเฮ็ดงานนำกันนี่แหละเป็นทีมงานเดียวกัน บ่มันมีโคกงบ้านเดียวนะครับ คุณพ่อใหญ่มันก็อยู่บ้านเล่าน้อยบ้านเล่าน้อยใกล้ๆเฮานี่ล่ะมาบ้านเข้าบ้านแก่บ้านพี่น้องเฮานะครับบ้านเล่าน้อยก็ได้ ไปมาหาสู่กันเล่าน้อยนะสิใส ระวางว่างมวย เราๆนี่นะครับเนาะ บ่แม่นทางอื่นทางไกล อืม ความกว้างก็ห้าเมตรนะครับได้ความกว้างห้าเมตร เลนละสองเมตรครึ่ง รวมแล้วเป็นห้าเมตรนะครับทั้งหมดความกว้างของถนนนะครับ ถือว่ากว้างอยู่นะครับ ไปมาได้สะดวกครับสวนกันได้สะดวกสบายนะครับนะ ถือว่ากว้างนะครับ นะความหนาก็หนานะครับเฮ็ดหนา ทางสั่งอบตมันก็ว่า ช่างชุดนี้ทำงานดีนะครับทำงานดีนะครับช่างชุดนี้นะครับไว้วางใจได้เพิ่นว่าซั่นนะครับเนาะ ท่านผมก็บ่ได้ไปเกี่ยวกับของมันผมก็ว่าเออได้ใช้ได้สอยก็ดีแล้วนะครับ นะครับ อ่า เอ่อเป็นดำขั้นในนะครับ ดำขั้นนี้ เห็นป้ายว่าจิตการุณนะครับจิตการุณน้องโน่น้องพอกกันนะครับเนาะนี่ มันได้ดำ ดำซีเมนต์มา มาเทนะครับ ผสมอัตโนมัติอย่างตะกี้พัดโอ้ย ใส่อิหยังคนหมุนก็ลุกกุกลุกกุกลุกหาเสร็จแล้วหาจะเทใส่ได้หาจะเอาหินเอาปูนมาใส่เนี่ยโดนนะครับ เนี่ยเนี่ยครับวิธีการทำงานของเพิ่นนะ วิธีการทำงานของเพิ่นโอ้ นะครับ นะครับ ทีมหน้าก็ได้ไปทีมหลังก็จะ ไล่ไปทีมหลังก็จะไล่ไปนะครับ ไล่ยางไปนะครับ นะ อืม นี่นะครับ นี่นี่คือวิธีการเฮ็ดถนนหนทาง อืม เอาให้เห็นกันนะครับ วิธีการทำเฮ็ดถนน ทางเข้าบ้านแล้วโอ้นะครับ เป็นดำสุดท้ายอีหลีครับ ได้อีกประมาณสองเมตรสามเมตรก็ฮอดสุดแล้ว อ่า อืม อืม ทีมงานเพิ่นนะครับเนาะ เหลือบ่หลายแล้วอีกรอบเดียวหน่อยๆมื้ออื่นเช้าจัดการต่อนะครับเนาะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นว่าจะมาเก็บงานต่อมื้ออื่นเช้าแล้วนะครับเหลือบ่หลายมื้อนี้มันค่ำแล้ว ก็ทำมาแล้วนะครับมันก็ปิดงานแล้วนะครับเด้อ มื้อนี้มื้ออื่นเช้ามาเก็บรอนี่อีกล็อกนึงหน่อยๆนี่ครับประมาณสองเมตรนั่นแล้ว ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเด้อเป็นงานก่อสร้างถนนเส้น รอบหมู่บ้าน ด้าน ทิศใต้ของหนองขุ่นหมู่เจ็ดนะครับบ้านสวนวิทย์ออกไปทางนี้นะครับไปทางบ้านโพนงามมันนี้นะครับเนาะ บ้านสวนนะครับนี่ครับทางเข้าบ้านสะดวกสบายแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ อ่า ก็ สินำเสนอภาพ การก่อสร้างไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อพี่น้องเอาขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงครับความเจ็บใจใดความไข้ใหญ่มีครับติดตามรับชมรับฟังนะครับนะครับ กราบสวัสดีครับผมสบายดีครับ